ต่อไปค้อน ค้อน อ่ะประแจเลื่อน อันนี้ต้องออกเสียงดีๆนะพ่อพูดไม่ค่อยชัด เลื่อย <laughs> เลื่อย
เลย
เลื่อย
เลย
เลื่อย
เลย
เลื่อย ไขควง <laughs> ว้า ไขควง อันนี้อะไร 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 คอควายอะ อะไรฮะ
ขอหาย
<laughs> ค้อน ค้อน
ใช่ คุณพ่อพี่ชายพี่ชาย
นั้นจัดทรงมาใหม่นิดนึง อึ๊บ โอเค
คุณพ่อพี่ชายคุณพ่อพูดคอหาย
ก็ค้อนไงพ่อ
ไม่ใช่
คุณพ่อใบ้ให้
พี่ชายบอกเฉย
อ๋อ โอเค
คุณพ่อพูดคอควายไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
เอามาพูด
ว้า มันคืออะไรนะค้อน โอ้นุ่น คุณปู่ซื้อไอ้นี่ไว้ให้นุ่น ดูสิ